สวัสดีครับ ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ ก็มาขายเหรียญเช่นเคย ก็เป็นเหรียญชนิด 1 บาท ของในหลวงรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 คลิปวิดีโอนี้ก็มาสองคู่นะครับ คลิปวิดีโอที่แล้วก็เป็นคู่แรก ก็ได้แนะนำไปเกี่ยวกับการขาย เกี่ยวกับความแปลก เป็นที่เรียบร้อย คลิปนี้ก็มาสองคู่ มาแบ่งปันมาขายเช่นเคยสำหรับ FC นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญที่ติดตามรับชมช่องขายเหรียญ ชาแนล นะครับ ต้องการเหรียญแบบนี้ เหรียญแปลก เหรียญพระเศียรเอียง พระเศียรเอียงเกือบขวาง ไม่ว่าจะเป็นของรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ช่องขายเหรียญ ชาแนล ก็นำมาเพื่อที่จะขายและแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม ก็มาดูกันนะครับ สองคู่นี้จะแตกต่างกับคู่แรกที่ได้มารีวิวขายนะครับ ท่านใดได้ชมนะครับ ในรอบที่แล้วก็น่าจะเข้าใจเป็นอย่างดี แต่ถ้ายังไม่ได้ชมก็มาชมในคลิปนี้ ก็จะได้ชมทั้งสองคู่เลยนะครับ คู่ที่แรกนะครับก็ได้รีวิวขายไปก็คู่นี้ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมารีวิวสองคู่นี้นะครับ เหรียญแรกก็จะให้ดูของในหลวงรัชกาลที่ 9 รุ่นใหม่พระเศียรใหญ่นะครับ ก็ไม่ใช่ปีอื่นไกลนะครับ ปี พ.ศ. 2556 ซึ่ง จำนวนการผลิตมากก็เลย ผิดปกติ ผลิตผิดพลาดเป็นเหรียญแปลกไปเลย เป็นเหรียญที่มีความนิยมเกี่ยวกับการซื้อขาย ก็เป็นบางกลุ่ม เป็นบางคน นะครับ ที่ชอบ ก็ยังไม่เป็นวงกว้าง ยังไม่เป็นที่ยอมรับในสากล นะครับ ส่วนช่องขายเหรียญ ชาแนล ก็ เป็นความชอบส่วนตัว นะครับ ก็ได้เก็บ แล้ว ก็มีพอที่จะแบ่งปันให้กับ FC ให้กับท่านผู้ชม ก็มานำเสนอ เพื่อแบ่งปัน ดังนั้น ท่านใดสนใจจะเอาเป็นคู่ นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2564 นะครับ จะขอแบ่งปัน เป็นเดี่ยวหรือเป็นคู่ นะครับ ก็ ลองทักมาคุยกัน นะครับ อันนี้ จะเอียงมากหน่อย นะครับ เหรียญนี้ขวาง นะครับ ราคาเราก็จะตกลงกัน ทางไลน์ นะครับ ท่านใดสนใจอยากได้ ไปเก็บสะสม นะครับ หรือว่าจะไปต่อ ทางช่องของเรายินดีแบ่งปัน ก็มาคู่ที่สอง ปีพ.ศ.เดียวกันนะครับ 2556 ความเอียงก็เท่ากัน นะครับ เอียงเกือบขวาง ปีพ.ศ. 2564 ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ นี่ก็เกือบขวาง เอียงเกือบขวาง หรือ ชอบแบบ เป็นของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทั้งคู่ นะครับ ก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้ เราก็มีพอที่จะแบ่งปันนะครับ เรามีทั้งหมด5คู่ ติดต่อก่อนได้ก่อนนะครับ ติดต่อก่อนได้ก่อนในจำนวน5คู่นี้นะครับ รัชกาลที่9รัชกาลที่10เป็นคู่กันก็ได้นะครับ หรือว่ารัชกาลที่9รัชกาลที่10เป็นคู่กันก็ได้ แล้วแต่ท่านชอบนะครับ อันนี้จะขายในราคาพระเศียรขวาง เหรียญนี้นะครับ เวลาเราจับ เวลาจับแล้วเราหมุนมันไม่อยู่ มันเคลื่อน รอบนี้อยู่นะครับ 7 นาทีแล้วนะครับ ก็เราจะใช้เวลาประมาณ10 นาทีสำหรับคลิปนี้มาแบ่งปันมาขายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทักเข้ามาถ้าสนใจ อยากได้ทั้งสองคู่ ก็ยินดีที่จะแบ่งปันให้ทั้งสองคู่ หรือ3คู่หรือคู่เดียว คู่รอ9หรือคู่รอ10หรือว่าเป็นเดี่ยวเป็นเหรียญเดี่ยว ไม่มีคู่ก็แบ่งปันเหมือนกัน ส่วนราคาก็มาตกลงกันพูดคุยกันทางไลน์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีการโอนก่อนที่จะมีการส่งนะครับ เบอร์ไลน์ก็เราได้บอกเป็นประจำนั่นแหละเข้าไปติดตามทางคลิปวิดีโอนะครับ หรือจะบอกอีกก็ได้นะครับ083 เอ้ย063นะครับ063 712 5266 063 712 5266 อันนี้เบอร์ไลน์นะครับ เราเคยบอกตลอดว่าถ้าโทรมาเราไม่รับนะครับสำหรับใครโทรมาแล้วเราไม่รับก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเราได้แจ้งไปทางคลิปแล้ว แจ้งไปทางวิดีโอคลิปวิดีโอแล้วนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่า FC ท่านผู้ชมนะครับ คนชอบเหรียญได้ ได้ดูเหรียญแปลก ได้รู้เกี่ยวกับราคาเหรียญแปลก คือเหรียญพระเศียรเอียงเกิบขวาง ทางช่องคนขายเหรียญ ชาแนล ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร สามารถติดตามรับชมได้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราได้ทำคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปวิดีโอต่อไปกับช่องขายเหรียญ ชาแนล สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ